เอาละค่ะ เดี๋ยวลืม open แม่ย่อยโหลด เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sister Butter Gamer นะคะกับดิฉัน Angel and Devil คนเดิมนะคะ วันนี้ก็กลับมากับเกมโปเกมอนอีกแล้ว กลับมาแล้ว ตอนแรกที่เราเล่นนะคะ เราอัพโปเกมอนเลเวลตอนที่ฉันจากไปตอนแรกๆค่ะ จบคลิปก่อนไปเนี่ยคือโปเกมอนอะเลเวลมันต่างกันใช่ปะ หลังจากอัดคลิปเสร็จแล้วอะค่ะ ก็เล่นใหม่ค่ะจริงๆก็เล่นต่อก็เล่นต่อจนเลเวลมันเท่ากันเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเห็นปะ11เท่ากันหมดเลย <laughs> นะคะ เอาละค่ะวันนี้กูจะมาสำรวจเมืองนี้นะคะสำรวจเมืองนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นการเกิดขึ้นนะคะ นี่คือโปเกมอนยิมนะแต่ยังไม่เข้าไปเพราะว่าแค่เลเวล11เนี่ยเอาชนะไม่ได้หรอกนะคะ มาตรงนี้ค่ะ นี่ มีโปเกมอนที่หนึ่งอันโอ้โหยอดมากนั่นค่ะเทรนเนอร์นั่นซองกูแล้วไงสัตว์ นะคะเนี่ยค่ะ ไอที่หมุนอยู่นี่คือเทรนเนอร์นะคะ จัดการเทรนเนอร์แถวนี้ให้หมดก่อนค่ะแล้วคุณเข้าไปสู้กับไอโปเกมอนยิมนะคะคุณก็จะได้เลเวลมานะคะเอาล่ะคุณจะดิ้นใจขอดิ้นกูอยากเข้าไปทักมึงอ่ะกูไม่อยาก ให้มึงทักกูอ่ะกูอยากเข้าไปทักมึงอ่ะ จริงๆ อ่ะกูให้มึงทักก็ได้ รู้ไม่ต้องโฆษณา8โอ้โหดีเลย8ดีเลยค่ะ8เนี่ย โอ้โหช่างแม่งเลยมันไม่ตายด้วยไอ้สัส คุณไม่ต้องห่วงนะไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันไม่ติดพิษนะคะ จริงๆ คุณไม่ต้องห่วงนะไอ้ตัวรัสเนี่ยมันไม่ติดพิษนะคะมึงพ่นพิษมาเหอะ ไม่ติดอะจริงๆ โปเกมอนกูจะตายแล้วไง แม่ย้อย กูไม่สนนะคะ โอ้ย กูไม่ได้อยากจะสนทนากับมึงเลยนะไปนะคะอันนี้เราทักมันนะคะโอ้ไฟผมกับสี ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นธาตุหินหรือธาตุน้ำนะคะเจอตัวนี้ตายหมดค่ะจริงๆเห็นปะ ตายแล้ว จบข่าวค่ะแค่นี้ บางคนบอกเล่นง่ายเลยปะ ก็เนี่ยค่ะจริงๆค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะเจอเราเข้าไปก็เดทเหมือนกันเห็นไหม อัพแล้วอัพเลยค่ะอันนี้ก็เทรนเนอร์เหมือนกันนะคะเข้าไปทักมันเฮ้เกิร์ล ผมสูงเลยนะมึง อันนี้จะแย่หน่อยนะคะเพราะว่ามันลดน้อยมาก แต่กูจะอัพอะมีปัญหาปะล่ะ ทำกูเจ็บอีก กูถีบหน้าแม่งเลย เผาแม่งเลยค่ะกูหมั่นไส้ น่านอัพแล้ว Yeah I'm shocked มันบอกว่าฉันช็อกนะคะมันไม่ต้องช็อกหรอกเลื่อนล้มมึงดูไว้ซะด้วย พูดเก่งกับเด็กนะคะ อะไรนะเขาพูดอะไรนะ รังแกคน แกคน รังแกคนป่วยสวยคนท้อง นั่นนะคะโอ้โหเทรนเนอร์อีก2คนนะคะกูไม่กลัวนะคะมึงมาดิ มา2คนเลยกูจะอัพให้โปเกมอนกู มาเลย2คนน่ะ เผานะคะเผานี่ก่อนเลยค่ะแล้วเอาน้ำนะคะ water gun ค่ะใส่อีนี่ค่ะ ตายค่ะเพราะว่าธาตุหินเนี่ยมันแพ้ธาตุน้ำนะคะจริงๆธาตุหินแพ้ธาตุน้ำค่ะ แล้วไอ้ธาตุไฟฟ้าหรือธาตุพืชเนี่ย แพ้ไฟนะคะ โอเคค่ะ เผาแม่ง water gun เผาจบข่าว ลืมไปมีตัวนี้ ตัวนี้ธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ เอา Scratch ไปดีกว่านะคะ จะแรงกว่า อันนี้ก็ธาตุน้ำเหมือนกันใช้แท็ก ไปดีกว่านะคะ อย่าใช้ธาตุเดียวกันไปโจมตีมันนะคะเลือดมันลดน้อยมากจริงค่ะ Cap Holy crap นั่นเทรนเนอร์คนหนึ่ง I will rock your heart จะทำให้คุณ heart ผมมันบอกว่ายก rock hard rock hard ค่ะแม่งชาวล็อกนะคะ Rare ล็อกสัตว์ เจอน้ำกูไปตายซะมึง ไม่เปลี่ยนกูจะอัพตัวนี้ นั่นจะอัพแล้วชัยโยโหหิว Made in Thailand เย่เย่อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย ถนน ฉันอยากขุด ถ้ำนั่นถ้ำนั่นถ้ำไหนมึงวะ โอ้โหอุ๊ยข้างบนมีของ เก็บดีคะ เฮ้ช้าๆอยู่ใหญ่ไม่มีของ มันจะกระเดืออะไรวะเนี่ย เอากูเข้าไปแล้ว อุ้ยของ โยด ไม่สู้ เอาของเดียวนะคะ อันนี้จะใช้ Rock Smash นะคะซึ่งต้องอีกยาวไกลเลยค่ะกูจะเจอ Rock Smash กูนะ กูเรียกจากท่านนี้ก่อนดีกว่าค่ะโปเกมอนแม่งเถื่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องเอาคัดนะคะแต่เรายังไม่ได้คัดตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีก คัดค่ะแล้วเราจะไปเก็บรายละเอียดนะคะคุณเห็นไหมคะตอนแรกๆที่เราผ่านมาค่ะ นะคะ ตอนแรกที่เราผ่านมาค่ะ มันมีต้นไม้อย่างนี้อยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะไอ้ต้นไม้ที่เราสามารถได้เนี่ยแต่กูคัดไม่ได้จากกูยังไม่มีนะคะเดี๋ยวก็จะได้ค่ะจริงๆเดี๋ยวเราก็จะได้มันนะคะมันมาคุ้มครองนะคะ โดนแม่ย้อยเอ้ย ไม่ใช่เอาโอนี้นะเว้ยจะเจอตลอดเวลาเฮ้ยไม่ใช่ เราไปรักษาโปเกมอนเราก่อนนะคะแล้วลองสู้กับโปเกมอนยิมหัวหน้าโปเกมอนยิมดิ ว่าชนะไหม นะคะ ไปแล้วค่ะ ละทำหายใจสู้ตาย นะคนแรก อันนี้โปเกมอนธาตุดินนะคะ ดินต้องเจอไฟค่ะ อ้าว เฮ้ยฝืนไปเฮ้ย กูมันไส้ตัวท่าน้ำมาใช้ดีกว่า มึงทำดีไป กันกูก็ตายหมดแหละ จริงๆค่ะ โปเกมอนธาตุดินเนี่ยเจอน้ำก็แก่นะคะมันสู้ไม่ได้ กูไม่อยากใส่มือลุม ใส่มือตัวสู้ดีกว่า โอ้ชนะแม่งเลย ตูมตายแล้วมึง นะคะมี2ตัวนะคะ ไม่เอาตายทีเดียวนี่เลย อัพเลเวลให้กูก่อนกูอัพอัพอัพ ถ้าคุณ ไอตัวนี้มันชนะธาตุดินได้ก็จริงนะคะแต่คุณไม่อยากเจอจริง คนนี้ไอ้กอยกลางเมืองนะคะที่จริงใช้แปลภาษาอังกฤษไอ้พวกง่ายๆพวกนี้ได้นะแต่ขี้เกียจแปล Confusion ก็สามารถใช้ได้นะคะแต่มันจะไม่ตายทีเดียวนะคะ เห็นไหม มันจะไม่ตายทีเดียวไม่เหมือนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำตายไวกว่า นะคะ ตายแล้วมึง ธาตุไฟจะไม่ค่อยใช้ได้ผลกับธาตุดินนะ หรือธาตุแต่ว่าใช้ได้ผลมากสุดกับธาตุพืชแล้วก็ธาตุไฟฟ้านะคะ ไม่เคย โอ้โหเลเวลเท่ากันเลย เฮ้ย ลุกกันเลยทีเดียว ตายเลยเห็นไหม นี่แหละค่ะข้อเสีย ตายแล้วมึง กูจะเปลี่ยนทำไมล่ะกูเปลี่ยนกูก็ตายดิโง่ นั่นนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมโปเกมอนธาตุน้ำเจอธาตุไฟตายหมดเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะธาตุดินเจอธาตุน้ำอ๋อตัวนี้ลืมไป มันต้องใช้ นี่ นิดนึงนะคะ อ้าวตายเลยกูแม่ย้อยอ้าว เวนแล้วไงกู นะคะ กูไม่มี potion ด้วยนะมึงไอ้สัส นั่นไงไม่มีจริงด้วยแม่ย้อยเฮ้ยมี super potion อยู่อันนึงเย้เคกูใช้ดิ กูลืมไปกูมี super potion แต่ฉันก็ไม่อยากใช้ super potion หรอกนะคะนั่นไงแม่งใช้จริงๆด้วย กูขอชนะมึงกูขอชนะมึงกูขอชนะมึงแย่ กูชนะมึงด้วย ชั่วร้ายมาก นี่นะคะสโตนนะคะเราได้ ตราของตาธาตุหินมาแล้วนะ ตาของลิงทีมธาตุหินนะคะเอ้ยนี่ค่ะได้ TM 39แล้ว นี่ใช่ไหมทีมล็อกทอมอ๋อล็อกทอมค่ะแต่ล็อกทอมฉันไม่ใช้นะคะเนื่องจากว่าล็อกทอมคือฉันจะเก็บไว้ใช้ HM หมดเลยค่ะจริงๆ ส่วนใหญ่ฉันไม่ค่อยใช้ TM นะคะ อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ทีม AQUA นี่หว่า นะคะอ้าวแล้วไอ้นี่ใครเนี่ย But please don't take my god my goose อย่าเอาฉันไปอย่าเอาอะไรกูไปเนี่ย What the fuck แค่ ลงมาก่อนดีกว่า Yes ไม่ได้รักษาลืมไปกดปุ่มมันต้องอีก ข้างหนึ่งโปเกมอนตัวไหนก็สูงๆสวิชซะ โอเคนะคะ ไปดูว่าเกิดแล้วตรงนี้ยังไม่ได้มาลืมมา การสำรวจถ้ำไม่เหมือนการเดินบนถนน คุณไม่เคยรู้ว่าโปเกมอนป่าจะปรากฏตัวเต็มไปด้วย ใช่กูไม่รู้แม่งบางทีโผล่มาหากูตลอดเลย อ๋อโปเกมอนตรงที่จริงมันมีโปเกมอนตรงนี้นะคะแต่กูเก็บไปแล้วนะคะกูเก็บไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้วนะคะ นะไม่รู้กันไม่รู้กันแล้วก็มีโปเกมอนตรงนี้อีกอันนึงบอกให้เผื่อคนไม่รู้นะคะใครที่ไม่รู้นะคะจะได้รู้ไว้นะคะ มีโปเกมอนไม่มีโปเกมอนตรงนี้อีกตรงนึงนะคะเก็บด้วยนะคะ บอกไว้ค่ะจะได้รู้กัน เอาโปเกมอนสิอ่ะเหลือเท่าไหร่ โหมีอยู่ต้อง1,100งกไปทำดื้อเลยเนี่ยซื้อ potion ก่อนเลยค่ะ เงินแม่ยกเลย เงินไม่พอ เฮ้ยพอดิมัน10,000 11,000ไม่ใช่1,100พระเจ้าโจ๊ก ซื้อไป5 อันพอไม่อยากเปลืองตังค์มาก แก้พิษไหมไม่ต้องอ่ะแถวนี้ยังไม่ต้องใช้อะไรมากนะคะจริงๆ ไปไหน นั่นไงไอ้นี่อีกแล้วไอ้ที่เราเคยช่วยจำได้ละไอ้นี่คือไอ้คนที่เราช่วยในภาคแรกอะไอ้ที่เจอในป่าไอ้ตอนแรกๆอะ ไอ้ที่ทีม AQUA คนแรกอะค่ะที่เราเจอนะคะ โอ้คุณเอง คุณเป็นเทรนเนอร์ที่วิเศษมากที่ช่วยฉันใน พี เพทอลเบรกมูส ช่วยฉันด้วยฉันถูกขโมยโดยทีม ถูกขโมยโดยทีม AQUA ฉันต้องไปเอาเวเลนกอสแบบออกมา ถ้าฉันไม่ฉันจะกลับมีปัญหาที่ติดขัดมาก รู้นะคะทุกคนคงงงว่าไปไหนไปทางนี้ค่ะ โอ้โหมาทางเตียไป จะหาทางที่วิ่งไปเลยที่ไม่ต้องเจอโปเกมอนนะเนี่ยแล้วก็จะเจอตาลุงเนี่ย โอ้ฉันทำอะไรอยู่ ฉันกำลังจะทางเราพี่โกะฉันก็ถูกขโมยไปไม่พี่โกะนะคะ คุณไอ้แก่นี่คงงงนะคะคือใครเดี๋ยวเรามาดูนี่ไง อีคนอีทีมาควาจะถอยคุณเตี่ยอะไรหรอกูคุยกับมึงเลยมาคุยกันดิ เฮ้ยยูคุณต้องการเกิดท่านเกิดฉันไหมแน่นอน ไอ้ผู้ชายคนนี้ไงคนแรกที่เราเจอไอ้คนแรกที่เราเจอ ในป่าไอ้คนแรกของทีม AQUA ที่เราเจอในป่าครั้งที่แล้วอ่ะโอ้โหไอ้ไม่ตายมึงเก่ามากเก่ามากนี่ ถ้ามึง คิดว่ามึงเก่งมากนี่ โอ้อะไรวะแม่งเพิ่ม XP กูแค่เนี้ยกาก โอ้ บอสบอกฉันว่า ต้องทำคือการขโมยสิ่งที่ต้องทำคือมึงต้องขโมย อ้อ อ่ะเอาไปมันก็เอาของมาให้เรานะคะเป๊กก็ฉันได้จะเห็นคุณปลอดภัย เธอคือโกะเป็นวินนี่ชีวิตเธอเพราะเขาเรียกฉันว่ามิสวินนี่ใช่ไหม แล้วคุณคงเป็นเวลลิน ขอบคุณคุณมากๆ ถ้ามีปัญหาอะไร บอกฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ โอเค ปียอนปียอนเฮ้ย ปู่พูดปียอนด้วยปู่เก่ามากอ่ะ คือเริ่มหมั่นไส้แล้ว ฆ่าแม่งเลย หน่อยแน่ ฆ่าแม่งเลยนะคือกูหมั่นไส้เรื่องของเรื่อง หมั่นไส้ เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ what's up guys นะคะไอ้นี่ก็จะบ้านถึงถ้ำนะคะ ทำเตี่ยอะไรไม่รู้ ไอ้นี่ไงที่โอ้ กูรู้ไปแล้ว พระเจ้าโจ๊ก บินเลยค่ะบินหนีค่ะ อ่ะสู้กับมึงหน่อยก็ได้ คุณตื้อกุ้งจัง นะไปตายแล้วมึง อันนี้กูไม่สู้นะอันนี้ไม่สู้นะคะเนื่องจากว่าแน่นไงโอ้บ้าง อ๋อคุณทำได้แล้วคุณ จริงๆ ฉันรู้ ฉันจะให้ เคสโซนกับคุณเกรซมอนเย่ ได้โปรดตามฉันมาอันนี้